สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวไทย สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Depa จัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรชาวไทย ผ่านมาตรการคูปองดิจิทัล โดยร่วมมือกับพันธมิตรองค์กรเอกชน โดยการประยุกต์นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเพิ่มยอดขาย เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และต่อยอดธุรกิจของเกษตรกรไทย ทุกๆหนึ่งคูปองของ Depa มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ที่จะสนับสนุนเกษตรกร ผู้ขอรับคูปองต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับภาครัฐ หรือวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง เพื่อเลือกรับผลิตภัณฑ์ตามมูลค่าคูปอง จากบริษัทเอกชน ผู้สร้างนวัตกรรม หนึ่งในบริษัทเอกชน ผู้สร้างสรรค์นวัตกรรม และขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์กับทาง Depa คือเรา บริษัท เอสโลจิสต์ จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีการเกษตร และเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านการติดตั้งงาน ไอ ที Solution ครบวงจร ผลิตภัณฑ์จาก S-Logist สร้างสรรค์และตอบโจทย์กับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรไทย ขอแนะนำระบบน้ำอัจฉริยะเพื่อการเกษตร เป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ จากระบบการทำงานของเกษตรกรตามวิถีเดิม ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรลดภาระด้านแรงงาน รวมถึงการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ระบบน้ำอัจฉริยะเป็นระบบควบคุมการทำงานของการให้น้ำเพื่อแปลงเกษตรทุกประเภท โดยมีความสามารถในการสั่งการอัตโนมัติ จากการวัดค่าความชื้นในดิน การตั้งค่าตามช่วงเวลา วันที่ต้องการ การจัดสรรโซนการให้น้ำ การเปิดปิดและควบคุมระยะไกลผ่านมือถือ สะดวกสบายและประหยัดเวลามากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากบริษัท S-Logist นั่นก็คือ โดรนอัจฉริยะเพื่อการเกษตรค่ะ โดรนอัจฉริยะเพื่อการเกษตร การใช้โดรนเพื่อการเกษตร เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการปรับใช้เทคโนโลยีให้สอดคล้องกับการแก้ปัญหาในปัจจุบัน โดรนของเราเป็นโดรนสัญชาติไทย ทำงานอย่างแม่นยำด้วยระบบอัตโนมัติ รับบริการหว่าน พ่น ยากำจัดศัตรูพืช ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ ให้กับแปลงการเกษตร ทั้งนาข้าว พืชไร่ พืชสวน ทำงานหนึ่งไร่ในเวลาเพียง สาม นาที จากโควต้าคูปองดิจิทัลจาก Depa โดรนอัจฉริยะเพื่อการเกษตร สามารถบินบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย ครอบคลุมพื้นที่ไม่น้อยกว่า แปดสิบห้า ไร่ บริษัท เอสโลจิสต์ จำกัด มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม และมีมาตรฐานในการติดตั้งอย่างมืออาชีพ พร้อมออกให้บริการพี่น้องเกษตรกรไทยในทุกพื้นที่ ด้วยความรวดเร็ว ตรงเวลา และพร้อมให้คำปรึกษาแนะนำการใช้งาน ให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจเทคโนโลยี และเข้าถึงการใช้งานได้อย่างง่ายๆ สนใจเลือกรับผลิตภัณฑ์จากบริษัท เอสโลจิสต์ ติดต่อเราที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หรือทางเพจ S Logis Company Limited หรือเลือกสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อผ่านไลน์ได้ทุกวันไม่มีวันหยุด บริษัท เอสโลจิสต์ จำกัด เราคือผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมการเกษตรที่พร้อมสนับสนุนและส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรชาวไทย ขอบคุณค่ะ